ก็ย่านเจ้าให้อยู่ว่าซั่น พอดีเพิ่นแม่ก็บ่ได้ให้
พอดี ครับ
พาเขามาเก็บทั้งในสวนทั้งนี้อีกยังเอาบ่ทันได้เบิด
แม่น หลาย
ยังเอาบ่ทันได้เบิด
เต็มบักนาวเต็มบ้านอยู่
เมื่อนั้นเขามากอะโอ้ยมีแต่ลูกดีๆอ่ะที่มันหล่นนะ
ล้น มันล้นใหม่
เพิ่นฮู้จักว่าแม่มาน่ะเพราะว่าหยังเพิ่นมาลอยบักนาวก็เลยมาพ้อแม่พอดี
แซ่บซั่นเด้ บ่ซั่นก็สิบ่มีผู้รู้เด้เนาะบ่มีผู้ส่งข่าวเลยล่ะ
บ่มีผู้ฮู้ บ่มีผู้ฮู้
แม่ก็สิไปจ่ายเองสินะ
ตั้งใจคือกันว่า
เซอร์ไพรส์แฮง
สิไปจอบอ่ะคนเขามาเบิ่งจักคนละลูกจ๋า
ครับ
84 คนแล
84แล้้วสวัสดี
ว
84 อ่ะ 84 ยับเข้ามาในกล้องลูก
ครับทุกคนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์
คุณชายมาไทยเก็บบอกว่า
นะครับ
ไหลต่อไหลต่อตำแซ่บๆครับเดี๋ยวสิไป
ดิ
อ่ะ
กินน้ำมาสั่น
แม่อสมมาสวัสดีครับ
มาเด้อบาดนี้
เออ
กำลังเตรียมแนวกิน
มาพี่น้องปลาแดกเขาขายจังไดนี่
พี่น้องว่า พระเอกแผนกค้าขายคือ
แผนกค้าขาย
ปลาแดกค่ะ
เอาค้าขายพี่น้องก็อุดหนุน
ขายปลาร้า
ขายจังไดแม่
ซอย
ขายปลาร้า
จังไดนี่ขายจังไดนี่
ลังละ500
ลังละ500พร้อมส่ง
พร้อมส่งค่ะ
นั่นลังละ500พร้อมส่ง
พร้อมส่งค่ะลูก
บ่ต้องยังหลายโอน500 จบเลย
แม่นจบเลย
จบ
จบที่500 พี่น้อง
แม่น
พี่น้องเอ้ยสิเว้าให้ฟัง
ส่ง ได้ครับแม่
พระเอกสามพนอขายปลาแดกแม่ยายนกได้จกเงินใส่ คันสิให้ลูกจกใส่ก็คือสิโพด ปานทักมาหาลูกสู้ๆว่าซั่น
เออ
สู้ขายปลาร้าลังละเท่าใดก็ล่ะสู้ฮู้บ่ว่าค่าส่งปลาร้ามันขึ้นเฮ็ดจังไดล่ะแม่สิให้หมู่ลูกติจกใส่ว่าซั่นแม่ก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังดอกรอบนี้อีแม่สิจกใส่
เออ เออ เออจบ
แฟนเพลง FC เฮานั่นเพิ่นสนับสนุนเฮาอยู่แล้ว
แม่ จังว่าเพิ่นตาฮักหลาย
เฮาขายนั่นขายราคาเก่าของเฮานั่นแม่นอยู่แต่ว่าตอนนี้อันใดก็ขึ้นเพิ่นก็เลยขึ้นค่าส่งขึ้นแม่ลูกจ๋า
แม่ ค่าส่งแพงแพง
ค่าน้ำมันด้วยครับแม่
อืม
ค่าน้ำมันก็ขึ้น
เพิ่นว่าจังซั่นล่ะ
แม่ ลังละโอ้70
บัด
80เนาะ
อืม
แปดแซ่เหรอครับว่าซั่น
ลังหนึ่ง เออ
เห็นบ่
เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้อง
บ้านฮักต่อบีมมาสั่น
เตี้ย
พี่น้องว่า
โอ้หนีเนี่ย
ซอยกันซอยกันแช่บัดนี้ มาตำ
เอาตำหิวเข่าวเด้บัดนี้พี่น้องเออ
ส้มแล้วได้ลูกบัดนี้หิวข้าวแล้วสิกินข้าวสวย
ผู้ใดสิตำแม่หรือพระเอกตัว
ตำพระเอกมื้อนี้
พระเอกต่อ
พระเอกตัวพระเอก
อ่า
ตำพระเอก
ตำปาดโคกอย่างมาใหญ่เถอะ
อ่า ยับเข้าไปยับเข้าไปใกล้ๆ
มี มื้อนี้บ่มีแนวคน
ฮะ
บ่มีแนวคน
คนเด้คนเอา
เอาแต่
เออ
เอามีเดี๋ยวอีแม่หาให้
นิสัย
อ่ะตามเขายับเข้ามายับเข้า
ยากแม่อีกแล้ว
เออ
มาลูกขายปลาร้าสั่งปลาร้าได้ที่เพจ
ที่เพจหมอลำเสียงอีสานครับพี่น้องครับทักข้อความมาเลยครับผมหรือโอนเงินแล้วส่งแค่สลิปมา500 บาทแล้วก็พร้อมที่อยู่เออไม่
เออ
หนึ่งลังมี12ขวดคือ 1โหลค่ะลูกขา
ตาย ใช่ ก็เลยเจ็บซ้ำ
ครับ
ค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ
โอเค
ใช่ครับผมมาพี่น้อง
จบทุกอย่างนะคะ
พี่น้องซอยกันสนับสนุนครับ
มา เออ ซื้อซอยกันพวล่างสองล่างพี่น้องใกล้ออกวงกันละ
อัน
ออกวงกับพ่อกันพอเด้อหนางานพอเด้อ มูนี่ละที่ขายปลาเดีย
สีมีเฮาสีมีร้านมีบูธปลาร้าพร้อม
มี บูธครับ
มีแม่
นี่ละที่พ่อกับสองสามพันนอนี่ละ
สิบ่มีแต่ปลาแดกเด้แม่นบ่ครับแม่
เออ
มีผลิตภัณฑ์หลาย
มี
มีโอท็อปหลาย
อย่าง
หลายแนว
อย่างของ
ใช่
ค่ะ
บ้านตองห้าครับพี่น้อง
เมียน
ไปตั้งเฮี้ยงกันน่ะล่ะกับร้านบูธ
เมียน
โกเบต
บูธขนมปังโกเบต
ขนมปังโกเบตแมน
อ๋อ
ครับ
แม่สิพาลูกออกไปทำมาหากิน
สวัสดีพี่พัชชานะคะเหมาจากล่างเจมือนี่
น่านสวัสดีคร
พี่พัชชาคือับางสิ
บ
ว่าเลขออกแล้วแล้วสิเหมาบัตรจัก20ใบ
แม่กินเผ็ดไหม
ฮะ กินเผ็ดกินเผ็ดลูกเอา
โอ้แม่กินเผ็ด
กินเผ็ดค่ะกินเผ็ด
โอเค
ผมไม่กินเผ็ดผมไม่กินเผ็ดนั่นน่ะ
เอารสจัดจัด ซื้อบัตรเข้าเบิงหมอลำเสียงอีสานในกลุ่มปิดแพ็คคู่วันที่27ให้ดูบรรยากาศ
ครับ ใช่
บ่ได้ใส่เข้ามาซ้อมใหญ่เล่นจริงนี่แหละค่ะฮอดแจ้งแล้วก็วันที่ 30พร้อม
ครับ ครับ ครับป๊าด
โอ้โห
ฮอดแจ้งพี่น้องเอ่ยแจ้งสองมือนี่แพ็คคู่แจ้งราคาบัตร159บาท
หอดแจ้งคือกัน ครับ 159 บาท
159 บาท
สำหรับผู้ใดซื้อตอนนี้พี่น้องซื้อตะเว้นเนี่ยซื้อตะเว้นพี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหวผ่านกลุ่มปิดพร้อมซ้อมบ่ว่าซ้อมดนตรีซ้อมแดนเซอร์ซ้อมล่ำซ้อมนั่นหลายแนวพี่น้องซื้อบัตรตะเว้นก็ดีเพราะว่าใกล้มือเฮากัดโอ้ยวุ่นวายแลนหัวสุกกันอยู่นะครับพี่น้อง
สิได้เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ
แม่นสิได้เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งความเคลื่อนไหวไปเรื่อย
สิทธิพิเศษครับเพราะว่าคุณคือคนพิเศษนะคะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
ขอบคุณบัตร20ใบจากพี่พัชชานะคะขอบคุณนะคะพี่พัชชา
โอ้ขอบคุณครั บ
ขอบคุณค่ะโอ้ยจากใจจริงของพระเอก
<laughs> ขอบคุณนะครับ
จากใจจริง ค่ะ
นั่นน่ะ
แล้วพี่ประโยชน์เข้ามาแล้วยังเนี่ย
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
ค่ะขอบคุณ 20ใบจากพี่ประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
<laughs> เออ พูดขนาดนี้ไม่โอนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไอ้ไส้แก่ขอบคุณใส่
ต่อ
ครับ
ฮะ
สู้จะให้พี่ประโยชน์จกตากูเด้อ
พี่ประโยชน์ได้ยินแล้วนะ
เออ
อย่าจกตาแม่นะคะ
เออ
เออ
อย่าจกตาแม่นะคะ
เฮาอย่าหน่อยหน้าหน่อยตา
เอออย่าหน่อยหนาเพื่อนเด้อตี
บ่ได้เฮาต้องสายเปย์
เออแมน
สายเฮาต้องสายเปย์เฮา
เปเท่านั้น
เออ
อย่าให้เปย์เฮาขาด อย่าให้สายเปย์ขาด
เออ
เออ
สายเปสายใจ
นั่น เออแม่มันนี่
ยับเข้าไปอีกลูกยับเข้าไปอีกอย่าตามไกลไหล
เออ เอาพี่น้องเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับขอมา
กดไลค์กดแชร์
ทักทายสั่งจองปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ปลาล่านี่บ่แซ่บยินดีขึ้นขวด
แมนเอา
ยินดีคืนขวด
โอ้
โอ้
แม่ข่อยมาว่าดี
แล้วหมอลำเสียงอีสานเนี่ยฤดูกาลนี้คันบ่ว้าวถ้าไม่ว้าว
เออ เออ
ยินดีคืนบัตรแต่ไม่คืนเงิน
โอเค
โอ้โห
โอ้พระเอก
แม่
โอ้มาบอกดี
คือหากินง่าย
เออว่าดีดิ
นี่
เออ
มันจัวหัวขวามาสิรอมันยังนกมาแกงกลางไรเดี๋ยวต้องหาวิธีแกงพระเอกซะก่อน
เอ
เดี๋ยว
อ
โอ
อยากบ้อกพระเอกสามกุมารสามพระหน่อว่า
เออ
กระดูกคนละเบอร์ว้าว
เออ
อยากขึ้นมาสิแกงย่ายนก
เออนั่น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 เห็นบ่เออมันคือเกียงก็เฮาสามคนใช่หรอ
ปาด เพิ่นผู้เดียวเพิ่นคือเก่งกว่าเฮา เออ
เดี๋ยวหาคนซอยหาตัวซอยเลย
เออ ต้องหาตัวช่วยนะเนี่ย
หาตัวซอยมาเลยใส่
เออ
เออ
พี่ประโยชน์อยู่ใส่ใส่
นั่น
เออ
แฟนเพลงเล้าไก่อยู่ไหนแฟนเพลงเล้าไก่ขอเสียงหน่อย
เออ
มากระตุ้นหน่อยเนี่ยไม่ใหญ่กัดเยอะแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยแม่มึงติดกัดจังไดกูบ่เป็นหมาฮะ ฮะ
ผู้ตำกับตำบาดเนี่ยผู้
แม่ว่าได้กัด
เออ
เออ
แม่
นกอ่ะเป็นนกอ่ะก็คือต้องหยุม
เก่ง โอ้ต้องอยู่
สูใส่ข้ามให้มันถึก
ขอโทษ
มาแล้วมารายงานตัวแล้ว
เอาไปนะ เอามาเป็นสิ่งพระชนเร็ว
ไปกินเกี๊ยวเป็ดดิบห้อมทำ
ลูกไส้มาจอบ
มีไหมบ่
สวัสดีคร
โอ้สวัสัดีครับนั่นไงตัวช่วยมาอีกแล้วอ่ะ
บ แต่ตัวซอยมามามา
มาพระเอก
พระเอกท่านอน
เป็นไดล่ะสิอยู่ฟังไผฟังแม่หรือฟังสามกุมาร
เออ เป็นผีอยู่เออ
มารายงานตัว
เราไกลบอมา
ทานอต ทานอต เอาคือยางควายไปตะบมมแรก ฮะ
เออ
คือเคียมกับอีหลา
เอ้า
เนี่ย
บักลาบ่แม่นติ
มันเคียมเคียมเคียมจังสิเห็นแต่อีหลาไง
เออ
ตาย
อ้าวพระเอกเฟี้ยมาแล้วพี่น้องนี่แล้วเออเนี่ย
เอารายงานตัวเว้าเลย มาแฟนแฟนไผแฟนมัน FC ไผ FC มัน
เออ มาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องท้องที่หนึ่งอีสานที่ไปทำงานต่างแดนไกลบ้านให้ขึ้นมาได้เจ้าขึ้นมาหาพ่อแม่
โอ้ยซ้ำเนี่ย
เฟรมณัฐพลอุไรพรกราบรายงานตัวพี่น้อง
ปลาร้านกน้อยครับพี่น้อง
ใครให้ไส้อุไรพรผู้ใดให้ไส้อุไรพร
ผู้ใดใส่อุไรพรผู้นั้นบ้า
ใส่สักอย่าง
อ่ะ
ต่อโชคอุไรพร
เออ ไปใส่พรคุณเดชดอก
อ่ะ
พี่น้อง เอาใส่ปลาแดกนกน้อยได้นี่ใส่จริงๆนะไม่ได้เอาปลาร้าอื่นมาตำนะ
ฮะ เออ ไม่ใช่โกโก้ใช่ไหมเนี่ย
บอละไปที่เอาโกโก้
ที่
แต่ว่าก็เว้าด้วยพี่แจ๊ค
ตำบักหุ่ง
เป็นยัง
เบียร์ยุ่งเฮียนนี่
เป็นยัง
<laughs> ปูบ่แล้ว
เลี้ยงไว้เด้ สวนบักนาว
โอ้ยแสบบ่เนาะคือโกดดันเถอะเนาะ ปาดเสียง
อะไรเฟรม
เงาะเงาะ ยังก่อนแม่
ขายบัตรขายปลาร้า
เออขายพี่น้องขายซื้อปลาแดกซะเนี่ยพี่น้องซื้อแน่
พี่น้องประชาสัมพันธ์พี่น้องปลาแดก
เออ แซ่บปลาร้านัว
นัวคู่ครัวเสียงอีสานแซ่บนัวผัวหลงผลิตภัณฑ์จากนกคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ
เออ
อืม
ลังละ 500หนึ่งลังมี12 ขวด
เออ 12 ขวด
500เนี่ยก็คือพร้อมส่ง
แมนทรงบ่ต้องคิดอย่างมากไม่
อืม
แมน
500จบเลย
แล้วก็ บัตรของเฮา
แมน
159 บาท
เออ
ไลฟ์สดวันที่27แล้วก็วันที่30
แล้วก็ได้ดูความเคลื่อนไหวผ่าน
กลุ่มปิด
กลุ่มปิดพร้อม
ต่างๆนานาของทีมงานเสียงอีสานพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วไปตอนนี้
แมน แมนพี่น้องครับ เออ
พี่น้องอย่าไปซื้อมือนั้นมือเดียวมันสิยากกันแอดมินมันบ่ได้มีเป็นร้อยคนเด้
แมน อืม เออ
มันมีผู้เดียวแอดมินน่ะมุเจ้าต้องซื้อตัวนี้
เออ เออ <laughs> อะไรพี่นัทอะไรพี่นัทพูดอะไรเนี่ย
ใส่กุ้งแน่
มาแล้วเฟรมทานอสมาสั่นวะน้องทานอสแล้วออกศึกหนักมันขึ้นแล้วปวดเอว
อีกแล้วเหรอ
เออ
แอลเดาะละหนึ่ง
เออ
แอลเดาะละ
เออเอลดอ อะไร
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับพระเอกต่อกระตำมันจะแซ่บ
เออ เมน
แซ่บนัวผัวหลง
เอาบักฮุงใส่เบิร์ดเลยเตี๋ย
หมดเลยเพราะว่า
ตำพระเอกเหรอวันนี้ เหรอ
ฟังแต่เสียงเงาะเงาะ
เออ โอ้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 
โอ้เสียงโคกแม่
สวัสดีคุณพี่คุณแม่ทุกคนนะครับ
ก็สะอ่อน ป้าแม่ข่อยไปหามา
อยากกินตำฮุงขอบคุณครับ
ยังไง
โอ้ยอ่อนซ้อนได้มาเป็นตาแซ่บเลยบัดนี้เอ้ย
สวัสดีพี่ทีมนะครับสวัสดีพี่ทีมนะครับ
วันนี้
พี่ทีมเอากี่ลังดี
มีกุ้งด้วย
เนี่ยวันนี้มาขายกับแม่นะเนี่ย
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ทีมนะคะปลาร้านัว20ลังค่ะพี่ทีมค่ะโอ้
ขอบคุณครับ
ย20ลังค่ะพี่ทีมนะคะ ซื้อบัตรแจกอีก20ใบจากพี่ทีมค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ เนี่ยพูดขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้เนี่ย
โอ้ยอยากให้กล้องซูมเนาะ
ป้า
เออ
ดว่าถือไม่ข่อยซะเนาะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลืมข้าวดิ
ลืมข้าว
โอ
เออ
เออ้
ยมันเป็นตาแซ่บแท้
เออ
กล้องซูม
บ้านี่
พี่ประโยชน์
เอามาไว้เนี่ยเอามาไว้นี่ก็ได้
ช่วยปลาร้าหน่อยป้าดใส่กุ้งพอดจีน่ะ
กุ้งสด
เอาแม่กินกุ้งได้ไหม
กินได้สุอยาง
โอ้แม่กินได้อยู่
กินได้สุอยาง ห้องร่องดินบ่กินได้เฮียกับรถ
นี่
นั่น
แสดงว่าแม่
ฟังแต่เสียงขวก ขวดโคก
ขอบคุณนะคร
คัรับ
บ ขอบคุณน้องอาเมนนะลูกจ้า
ครับซื้อบัตรค่ะพี่ฟ้านาตาดีทั
พี่ฟ้านาตาลี
กได้ที่ข้อความเพจเลยนะครับผมบัตร159 บาทด้วยครับผม
เอาพี่น้อง
เข้มบอพระเอกแจกซิมซิมพะนะ
เป็นตาแสบเป็นตาแสบแสบแห้งแสบแห้ง
ครับมันจะแสบครับ
เอาบะนี่กินบะนี่
กิน
เอาขึ้นเมียเอื้อนหาเมีย
เป็นตาแสบ
นัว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 
ปลาร้าคู่ครัว
ตาแสบ
ปลาร้านัวตัวแม่
เอาเนี้ย ขอปุ่นโน้ตเนี้ย
อ่ะขอบคุณก็เอา
นัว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 
ขอปุ่นรูปพระเอกเข้ม
คันเฮาบ่ซัวคันเฮาบ่ซัวเฮาก็เอาลง
ชั่วไหมงั้นก็เอาวางข้างๆไหม
ปลาร้านกน้อยครับพี่น้อง
เอาลง
น้ำลายแตก
เนี่ย
วันนี้แม่นกไม่ได้ขึ้นกรุงเทพหรอกครับว่าสัน
สาธุ
เดินทางมืออื่นค่ะลูกขา เดินทางมืออื่นเป็นเด็กเทพไง
เอาเป็นเด็กเทพดา
ผิวขาวขาวดารา
ราท่านหนึ่ง
ดารา
นี่แม่เป็นดาราต้องทำใจค่ะลูกขา
เมียน ครับ
เอาลูกไปเป็นนะแม่
ฮะ
ไป
ได้ได้เอาเนี้ยเขามาบัดนี้มาเอิ้น
ถือกล้องดิ ป๊
เอา
แฟนเพลง FC เขามากินน้ำ
าดเคลียร์พื้นที่
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันบานนี่
อันนี้บ่ทันได้กินข้าวแม่นอีหลีค่ะพี่น้องขอบคุณบัตรทุกใบ
สั่งที่ไหนบ้างครับพี่เบียร์บอกว่า โอ้
เออ
ทักมาที่
สั่งได้ที่ข้อความเพจหมอลำเสียงอีสานนะครับพี่เบียร์
ทักเลยครับพี่น้องทักเลย
รังละ 500 บาทพร้อม
พี่น้องว่าอย่างแน่
พร้อมส่งค่ะ
ส่งนะครับตอนนี้เลยทักได้ตอนนี้
บ่แซ่บยิ่นดีขึ้นขวด
แมน
ว่าเขาเสียวไปขายของห่างต่อ
ขอบคุณ
พี่ทีมบอกว่าโอ้น่าทานมากพี่ทีมมาเด้อครับ
น่าทานน่าทานน่าทานแสบแห้งแสบแห้งอ่ะเขามานั่งเขามานั่งเขามานั่ง
แมน เมียลูก เออ
ให้ลูกนั่ง
มาครับพี่น้อง
มาลูกมา
เอาเมียมานั่งพี่
นั่งเบิ่งแหน่พี่น้อง
เดี๋ยวให้
แม่น
มีผู้ทักมาไปลูกจ๋า ว่าตั้งแต่แม่นกเลี้ยงบ่ดีมีตั้งแต่บักแผ่นหลังปานแป้นปีก
แมน
<laughs> ฮะเห็นบ่
เมีย
บ่มีสูตรนุงเลยทั้งแม่ทั้งลูกนุงสุด
แมน เริ่มขยายสองรอบแล้ว
โอ้
ขยายสุดสอง
มาไกลเติบ
มากใคร
มาไกลเติบมาอยู่น้ำเมยนกมาไกลเติบ
เลี้ยงว่าเลี้ยงบ่ดีบ่แม่นนี่พี่น้องเลี้ยงดี
อยากชิมเด้พี่น้องว่าอยากชิม
ดี
โอ้เป็นตา
เด้
ม
แซ่บ
เอาแม่ให้แม่เปิดก่อน
าครับ
แม่เปิดก่อน
เออแม่
มา
แล้วติชม
เอาเลย
นี่ยังแม่หวานไฟเตะ
เนี่ย
ได้ยินว่าปอบเฮียนหลังนี่แหละกูเลยไปเอาหวานไฟมา
เนี่ยแล้วล่ะ
ผู้ใดเป็นปอบที่นี่
เนี่ย
เออ
จ้าอี
ใจ
เอาเริ่มซิม
เอา
กิน
คือเอาซิมละติแม่
เอา
เอาก่อน
โอ้เอาซ่อนแม่เอาซ่อนอยู่
ไปแล้ว เอานั่นเดซอน
พี่เดแม่กายซ่อนไปใส่
เปลี่ยนมาหล่อใส่กูย่างเดียวเลย
เอาสั่นมาบุกร่างนกเด้
อืม
โอ้โห
เสื้อบอไปอีกต่อ
แน่จริงๆ
หัวขอว่ายังขอเจ้าหัวขอยัง
นั่นเพิ่นบอกว่า
สามกุมารจกตาแม่น
แม่นสามกุมารจกจ้ะ
เนี่ยแฟนคลับรีวิวมาว่า ซื้อหมดไปแล้วหนึ่งลังอร่อยจริง
โอ้ขอบคุณครับสั่งอีกสั่งอีกครับพี่เบียร์ลีโอโซดา
ขอบคุณแห้ง
เราเป็นปลาร้าที่บ่มีกินปลาร้าไหมพี่น้อง
แม่น
คือเราเฮาเฮ็ดกินน้ำคอนโดอีหยัง
ปลาร้านี่กินกะทิกับพี่บ้า
สบายเลย
แซ่บ
บ่แม่น
ความหมายว่ากินไม่แรง
เออมันกินมันหอม
บ่ข้าว
ใช่ไม่คาวแล้วก็สำหรับผู้ใดที่แพ้ปลาร้าให้พี่น้องลองสั่งปลาร้าแม่นกน้อยไปกินเบิ่งเพราะว่าบางคนแม่ๆเพิ่นบอกว่าแม่ปกติแม่กินปลาร้าแล้วแม่แพ้
บ่คาว
อืม
พอมาลองชิมปลาร้านกน้อยน่ะ เอาไปลองซิมแล้วบ่แพ้แซ่บอีกซ้ำเพิ่นว่า
หมดปลาแดกอีก
เออ
ก็ในเมื่อของเราสะอาดถูกหลักอนามัย
ใช่ผ่านมาตรฐาน
พัดจะหลอกพัดจะไล่
ตักยายไปลูกตักยายไป ตักยายไปแซ่บ
อืม
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แม่เล่นผมหนาวให้ท่านอดแนว
ใช่ล่ะ
แม่ว่า
เออ เดี๋ยวจัดให้
ในความเห็น
อ่ะ
ไม่ เดี๋ยวจัดให้ก็ต้องใส่คอนเทนต์
ต่อโศกอย่าใกล้อันหวานไฟลาเด้อพะนะ
แน่
เอาไปเก็บบัตรไฟมาได้ยินว่าเฮียนหลังนี่ปอบแห้ง แม่ลบมาบ้าน
อืม
แม่บ่อยู่ป่วยพาลูกผู้นั้นเขาโรงพยาบาลพาผู้นี้เขาโรงพยาบาลเอ๊ะ
เนี่ยผู้ใดว่าอีกละนี่
เหตุการณ์บ่ปกติแล้วแม่ก็เลยว่าเฮียนหลังนี้ต้องมีผู้ใดเป็นปอบ
ครับ
นั่น
เป็นเด้
แน่
เออ
มาแสดงใกล้ๆสิไปหา ให้พระเอกตำให้กินบาทนี่ว่า
โอ้ได้ได้ครับบ่ยากเลย
ได้แต่ว่าอย่าลืมซื้อปลาแดกน้ำ
แมน
สิตำให้กิน
ปลาแดกล้างหั่นเขาก็มีบริการขายหน้าเวทีเขาก็มีขายคือกัน
แม่น ใช่
พี่น้องย่างไปใส่บ่ม่มปลาแดกนกน้อยแน่นอน
แม่น
ขายอย่างเดียว
พระเอกยิ่งสวยยิ่งน่ารักแหม่ว่าซั่น
ฤดูกาล เนี่ยยิ่งสาวติเพิ่นว่า ยิ่งเตียกสาวติ
ไผน้อบา
พระเอกยิ่งสาวยิ่งน่ารักแหม่
ไผน้อบาเนี่ย
มี
มีแต่ไส้แท้เด้พี่น้อง
ไส้แท้พี่น้อง นั่งจะน้อย
จิ้ม
เออ
เป็นไงคือเป็นสันหลา
ไปจานมาอีก
ปลากุ้งแม่
ก็
แต่แซ่บโอ้ยโทษ
ไปจานมาอีก
กินกิน
ไปจานมาอีก เดี๋ยวนะ
ชอบไลฟ์กินข้าว
ตอนนี้มีจักคน
131ท่านครับแม่
131ท่าน
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้แน่ลูกจ๋า
พี่น้อง
ซื้อบัตรเขากลุ่มละย่างบาน
ครับ
อ่ะ
ซื้อเนี่ยพี่น้องซื้อบัตรเขากลุ่มน้ำเด้อครับสำหรับผู้ใดที่บ่ท่านซื้อบัตรนะครับผม159 บาทได้ส้ม2มื้อ27 แล้วก็วันที่ 30 นะครับผม
บ่ถือพูดละบาท
แม่น
อันนี้แฟนเพลงเพิ่นเว้า
ครับ
แม่เพิ่นถามว่าแม่หางเครื่องจักคนหางเครื่องนี่ร้อย
แม่น
ร้อยอัพตอนนี้คือเบรกไว้แล้วว่า
หยุดรับก่อน <laughs>
เออปีหน้าจังมาใหม่
ปีหน้าจังมาใหม่
ปีหน้าจังมาใหม่
ครับ
บัดยังสิมีผู้มาอีกอยู่
มาอีกดิ
ตอนเนี้ยน้อยกันแล้ววันต่อไป แม่ก็เลยว่า เอ้า บัดนี้ศิลปิน
ครับ
50 คน 50 นี่แม่บ่ได้นับเบิดได้นี่
50 กว่า
เออ
ถ้าได้นับอีหลีไกลๆ
แม่กระทักอยู่ในไลน์นี่ไล่ชื่อไป
ครับ
อันน้องตั้มมาละผู้หนึ่งเพิ่นทักมาหาว่า
ครับ
แม่ หนูยังอยู่นะ ทำไมไม่เอ่ยชื่อหนูในไลฟ์ <laughs> เอาตี้ มันหลายหลายแม่
มันหลายแม่ลืม
แม่แจก
โอ้
เนาะ
แม่น
แม่ก็เลยว่าเอาจังซี่
ครับ
ย่าแม่ไลฟ์หรือเพจรักหรือพี่แป้งหรือทุกคนก็มี
ครับ
ก็ไลฟ์ได้
ใช่
เออมีเฟซของตัวเอง
ครับ
หนูก็สามารถที่จะไลฟ์แล้วก็บอกแฟนเพลงของหนูว่าหนูยังอยู่
ครับผม
หนูไลฟ์ได้
มาแนะนำตัวได้เลยต่อไปบอกง่ายๆ
เออ
นี่เขามาในไลฟ์นี่ก็คือสวัสดีครับพูด
มารายงานตัวมารายงานตัวซะ
ครับ ทักทายแฟนคลับแฟนเพลงได้เลยนะครับ
บ่แม่นสิมารอตั้งแต่ว่าถ้าน้อยแม่เด้ อันนี้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
ลูกอยู่แหมเป็นหยังบ่เอ่ยชื่อลูกแน่เพิ่นว่า
เออ
เออ เอาทักเข้ามาเลยลูก
ทักเข้ามา ทักเข้ามาครับพี่น้องครับ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ สวัสดีแม่ฝ้ายแม่ออด้วยนะครับ ผมซื้อบัตรปูสาดล่อนานแล้วว่าสั่นขอบคุณด้วยครับ เด้อมวนดีให้ห้าภาษาครอบครัว
แซ่บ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 
พี่เจี๊ยกป้อนแน่ว่าสั่นมาเด้อครับนี่มานั่งใกล้ๆสิป้อน